พี่สักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง หนาวกายไม่เท่าไร
สวัสดีครับพบกัน
คิดถึง
เอ็น เอ ที Sound เช่นเคยครับ
เธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เรา
ก่อนส่งครับผม ที อาร์ พันสอง ครับผม สิบสอง สิบห้า สี่ ดอกสบายครับผม
ว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้น
ตัวนี้ส่งบางปะมาสุพรรณบุรีครับผมตัวที่สองแล้วครับ
ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดหมอนอยากกอดเธอ
ตัวนี้โปรอยู่ครับผมเจ็ดพันห้าร้อย
เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่
เหลือเพียงห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
ยังคิดถึง ฉันหนาวหรือไม่ไม่บอกแผดหรือว่าจะเป็นความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไม่คอยกอดเธอในยามเธอพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่าสิบบรรทัดฉันฝันถึงฝันถึงเธอในคืนที่หลับ
ขุมพลังหม้อแปลงอีไอ ครับผม สี่ร้อยหมื่นสี่ลูกครับผม พัดลมสี่ตัวครับผมที อาร์ห้าพันสองหนึ่งเก้าสี่สามไดสองชั้นครับผม ระบบทั่วไปก็
ตื่นมา ในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้าง
balance input ครับ วงจร balance input ด้านหลัง บางคนถามว่าวงจร balance input สำคัญไหมก็
จนทุกคำที่สัญญา
ถ้าเราใช้สายสัญญาณที่ไม่ยาวมากนะครับ
เมื่อการเวลาบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมี
ก็คือประมาณ ห้า เมตรอย่างนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นครับ แต่ถ้าสัญญาณ ยาวกว่านั้นก็ต้องใช้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้สัญญาณที่เข้ามาสัญญาณ in นะครับ
น้องมีผู้บ่าวยัง
จะ drop นะครับ จะหายไปเยอะครับ
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆ
จำเป็นต้องมี balance input เข้ามาช่วยครับ
ในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้ว
ส่งสุพรรณครับผม บางปะมา มีงบเท่าไหร่คุยกันได้ครับผมเอ็น
บ่าว
เอ ที Sound เบอร์โทร
น้องมีผู้บ่าว
ศูนย์ เก้าห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ห้าสาม
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆ
ศูนย์ เก้าห้าศูนย์
ในเวลาที่เธออ้างว้าง
เจ็ดศูนย์ หกสาม ห้า สาม ครับ งบเท่าไหร่คุยกันได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ